คาถาสะเดาะเคราะห์หลวงปู่ทวด ถ้ารู้สึกดวงตก ต้องลองสวดสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเอง คาถาสะเดาะเคราะห์สำหรับผู้ที่กำลังดวงตก สามารถแก้กรรมสะเดาะเคราะห์เบื้องต้นด้วยตัวเอง โดยการท่องบทสวดมนต์นี้เป็นประจำทุกวัน อานิสงส์ของคาถาสะเดาะเคราะห์ จะทำให้ผู้ที่ทำเป็นประจำ เกิดโชคลาภ ปัดเป่าอันตรายที่เกิดจากตามดวงชะตา หรือช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา พระอาทิตย์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พระจันทร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พระพุทธเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พฤหัสเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พระศุกร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พระเสาร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พระราหูเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา พระเกศเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง อิติปิ โส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิ โส ภะคะวา วิชาจารณะสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา สุขโต อิติปิ โส ภะคะวา โลกวิทู อิติปิ โส ภะคะวา อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ อิติปิ โส ภะคะวา สัตถาเทวมนุสสานัง อิติปิ โส ภะคะวา พุทโธ อิติปิ โส ภะคะวา ภะคะวา ภะคะวาติ สาธุ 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 ท่านทั้งหลายที่สวดพระคาถานี้เป็นประจำ ขอให้ท่านพ้นทุกข์ พ้นโศก หมดโรค หมดภัย สิ่งที่ท่านทั้งหลายหวังและตั้งใจ ขอให้จงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ขอขอบคุณทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องโอมสมหวังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ